รอเฮรู้ผลประกาศแน่ สิบสอง มิถุนายนนี้ได้หรือไม่งวดแรกรับรวดเดียว หนึ่งพันสองร้อย บาท สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ข่าวสารในวันนี้ก็แน่นอนนะคะ ตามที่พาดหัวข่าวนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ รอลุ้นนะคะทุกท่าน รอฟังผลประกาศผลจะได้รับเงินหรือไม่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ซึ่งแน่นอนนะคะ ได้รับรวดเดียวในงวดแรกแน่นอนค่ะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่จะได้รับเงินในส่วนตรงนี้นะคะ สอบถามกันมานะคะว่าเป็นเงินอะไร มีการแชร์ข่าวสารนี้นะคะ ว่าในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีการประกาศผลนะคะสำหรับการประกาศผลในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นเป็นของกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและไม่ผ่านการตรวจสอบพิจารณาคุณสมบัตินะคะ และก็ได้ทำการยื่นอุทธรณ์นั่นเองนะคะ ในส่วนของกลุ่มยื่นอุทธรณ์จะอธิบายแบบนี้นะคะ ได้ประกาศผลมาตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ในส่วนของใครที่เช็คสถานะแล้วขึ้นผ่านนะคะ กลุ่มนี้นะคะก็ได้ทำการยืนยันตัวตนนะคะ และกลุ่มที่ยืนยันตัวตนก่อนวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาก็ได้รับเงินกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมานะคะ และในส่วนของกลุ่มที่เช็คสถานะแล้วยังไม่ขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่ยื่นอุทธรณ์สำหรับใครที่ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ใครที่ยื่นอุทธรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ รอฟังผลประกาศผลอีกหนึ่งรอบในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก นี้ ครั้งนี้ท่านก็จะรู้แล้วและแน่แล้วนะคะว่าท่านจะผ่านการตรวจสอบพิจารณาคุณสมบัติหรือไม่ อยู่ในช่วงนี้ทางกระทรวงการคลังกำลังตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งสำหรับข้อมูลของท่าน ถ้าตรงตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะ ก็รอฟังข่าวดีกันได้เลยนะคะ ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ รอฟังนะคะ ถ้าท่านผ่านนะคะ ท่านก็รีบไปยืนยันตัวตนก่อนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ท่านจะมีสิทธิ์ได้รับเงินสูงสุดนะคะ ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนั่นเอง สำหรับเงินย้อนหลัง สาม เดือนของเดือนเมษายนนะคะ เดือนพฤษภาคม และเดือนมิถุนายน และได้รับสิทธิเริ่มใช้สิทธิในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ ก็ได้รับของเดือนกรกฎาคมอีก หนึ่ง เดือนนะคะ รวมเป็นย้อนหลัง สาม เดือน และได้รับของเดือนกรกฎาคมอีก หนึ่ง เดือนสูงสุดนะคะ ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค รวดเดียวเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทก็เตรียมรอกันเลยนะคะ สำหรับกลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และเช็คสถานะยังไม่ขึ้นสถานะนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมาอัปเดตข่าวสารข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะ รอฟังนะคะทางช่องจะรีบนำมาแจ้งหากมีข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ มีความเคลื่อนไหวอะไรอย่างไรนะคะ รวมไปถึงเงินที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านรอคอยนะคะสำหรับรัฐบาลใหม่กลุ่มเปราะบางนะคะ เด็กแรกเกิดผู้สูงอายุผู้พิการที่จะมีการปรับเปลี่ยนปรับเพิ่มเงินเบี้ยให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะ ถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติม มีข่าวสารความเคลื่อนไหวว่าจะได้รับจริงหรือไม่ได้รับเมื่อไหร่นั้นทางช่องจะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ